วิธีแก้ไขครับ เมื่อเจออาการนี้นะครับ ให้เราปลดแมกกาซีนออก
ครับ
ลดสไลด์
ครับผม
แล้วก็กระชาก
ครับ
ออก
ครับ
ครับ
ครับผมหลังจากที่ปืนติดขัดแล้วนะครับ เนี่ยครับผม ปลอกกระสุนยังอยู่ในรังเพลิงอยู่เลยนะครับทำให้นัดใหม่ไม่สามารถป้อนขึ้นในรังเพลิงได้นะครับ วิธีแก้ไข
อันดับแรกครับ คือปลดแมกกาซีนออก
ครับผมปลดแมกกาซีน
ลดสไลด์
ลดสไลด์ฮะ
แล้วก็กระชากแรงๆครับ
กระชากแรงๆนะครับปึ๊บทีนี้ขอล้างปลอกก็จะไปเกี่ยวจานท้ายได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ แล้วก็ยิงทิ้งเลยครับ
อ่า ครับผมยิงทิ้งเลยปืนตัวนี้ปลอดภัยนะครับ
ครับ ส่วนวิธีการของผมก็คือ ไม่จำเป็นต้องปลดแมกกาซีนให้ให้ตกลงครับ
อ่าฮะอันนี้คือความถนัดนะครับของผู้ใช้งานนะครับ มาดูอีกวิธีนึงครับ ว่าไม่ต้องปลดแมกกาซีนทิ้งเพราะว่าจะทำให้เสียเวลานะครับ
ทำให้เสียเวลาในการยิงต่อครับ
ครับผม
อยู่ในสไนป์ปั๊บ
ครับผม
ปลดแมกกาซีน นิ้วเรา
อ่า ปลดแมกกาซีนปุ๊บ
เกี่ยวตรงนี้เลยครับ
ใช้นิ้วเกี่ยวไว้อ่าเดี๋ยวผมจะมาดูชัดๆครับล็อกแมกกาซีนนะครับเนี่ยเห็นไหมนิ้วก้อยเขาจะล็อกแบบนี้นะครับ ชัดเลยครับปุ๊บท่านไม่ต้องเสียเวลาทิ้งแมกกาซีนลงข้างล่างแล้วก็เก็บแมกกาซีนขึ้นมานะครับอ่าเชิญเลยครับผม
ลดสไลด์ลงครับ
ครับเราสไลด์ลง
กระชากออก
กระชากออกทิ้ง
ตบแมกกาซีนเข้า ขึ้นลำ สามารถยิงต่อได้เลยครับ
โอเคครับวิธีนี้ก็ขึ้นอยู่ความถนัดนะครับผม ไม่ต้องเสียเวลาในการปลดแมกกาซีนทิ้งลงข้างล่างนะครับ
ผมสำหรับวิธีการแก้ไขปืนติดขัดทั้งสามรูปแบบนะครับ ของผมก็ได้สิ้นสุดลงไปแล้วครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนนะครับ ถ้าถ้าผิดพลาดไปการใดก็ขออภัยณตรงนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครูเกรซมากครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับผม ครับผมสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆวันนี้นะครับหวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับยังไงก็รบกวนทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและวิทยากรมือใหม่นะครับ ในการทำคลิปต่อไป ยังไงก็คอมเมนต์นะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับผมยินดีรับฟังทุกท่านนะครับเราจะได้มาปรึกษาหารือ มาพูดคุยเรื่องแก้ไขข้อบกพร่องนะครับ และฝากกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆคลิปต่อไป อ่าอีกไม่นานนะครับคงจะมีคลิปอื่นๆให้ท่านได้ชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจากลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย